ชุมชนบ้านสนวนนอก จังหวัดบุรีรัมย์ สัมผัสวิถีชีวิตคนทอผ้าแบบฉบับกับวัฒนธรรมอีสานใต้ ชุมชนบ้านสนวนนอก ตั้งอยู่พื้นที่หมู่ 2 ตำบลสนวนนอก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ยังคงไว้ชีวิตแบบไทยๆ อยู่อย่างเรียบง่าย อัธยาศัยของคนที่มีเสน่ห์ประทับใจ การใช้ภาษาพื้นถิ่นขแมร์ สืบสานการปลูกหม่อนไหมเลี้ยงไหมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในส่วนของโฮมสเตย์บ้านสนวนนอก หลับสบาย ฝันดี มีโอโซน ซึ่งถนนเข้าหมู่บ้านเขียวขจีเต็มไปด้วยต้นข้าวหอมมะลิที่เต็มไปด้วยข้างทาง นอกจากนี้ขนมขึ้นชื่อของชาวบ้านสนวนนอก ขนมตดหมา หรือเวียระพอม จะมีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับขนมจาก แต่ขนมตดหมาห่อด้วยใบตองสด ข้างในจะมีส่วนผสมแป้ง ข้าวเหนียว น้ำตาล มะพร้าวอ่อน กะทิ เกลือ และที่ขาดไม่ได้คือต้มรากตดหมานั่นเอง ทั้งนี้นอกจากโฮมสเตย์แล้วยังมีการศูนย์เลี้ยงไหม นอกจากจะเป็นการเสริมรายได้ให้แก่เกษตรกรแล้ว ยังเป็นนวัตกรรมที่เก่าแก่ และดีงามของชาติไทยที่สืบต่อกันมาเนิ่นนาน ซึ่งที่บ้านสนวนนอก เด่นดังในเรื่องการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่น คือผ้าไหมหางกระรอกคู่ ดูวิถีสาวไหม ซึ่งกระบวนการสาวเส้นไหมของที่นี่ก็ไม่เหมือนที่อื่นๆในภาคอีสานอีกด้วย และที่ขาดไม่ได้คือผ้าหางกระรอก เป็นผ้าทอโบราณที่มีลักษณะลวดลายเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความประณีตและงดงาม โดยใช้เทคนิคการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าไทย คือการควบเส้น หรือคนไทยเรียกว่าผ้าหางกระรอก ชื่อที่เรียกว่าผ้าหางกระรอก อาจเป็นเพราะลวดลายของทอผ้าที่มีลักษณะเนื้อผ้าที่มีความเหลือบสีเหลือง เห็นเป็นลายเส้นเล็กๆในตัว ซึ่งมองดูแล้วคล้ายกับขนหางกระรอกนั่นเอง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อดังกล่าว นอกจากนี้ชื่อเรียกผ้าชนิดนี้แตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น ตามลักษณะที่มุ่งเน้น นอกจากนี้มีพิพิธภัณฑ์ภายในชุมชน เพื่อการศึกษาทอผ้าไหมแบบโบราณ เครื่องมือต่างๆในการทอผ้าไหม และนอกจากนี้มีแหล่งผลิตผ้าทอไหมภายในหมู่บ้าน ยังมีศูนย์การเรียนรู้กลุ่มทอผ้าไหมบ้านสนวนนอก และรวบรวมสินค้าที่ทำจากชาวบ้านนำมาจำหน่ายในศูนย์การเรียนรู้นั่นเอง เป็นไงบ้างคะ หลังจากได้ชม VTR ของหมู่บ้านท่องเที่ยวสนวนนอกแล้ว อยากมาเที่ยวกันหรือเปล่า เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยววิถีชุมชนณบ้านสนวนนอกค่ะ สนับสนุนการท่องเที่ยวแบบไทยๆ